สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสไลม์นั่นเองค่ะ ซึ่งนี้จะเป็นสไลม์ของญี่ปุ่นนะคะ เป็นเซตกล่องข้าวนะคะ เป็นข้าวแกงกะหรี่นั่นเอง มาเดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันเลยนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง โอเคค่ะทุกคนเราก็จะมาดูของข้างในกันเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นช้อนสีดำนะคะ เอาไว้ตักข้าว ต่อไปก็จะเป็นต้นหอมนะคะ เป็นต้นหอมสับนะคะทุกคน นี่เลย น่ารักมาก ต่อไปนะคะก็จะเป็นสไลม์สีขาวนะคะ ซึ่งน่าจะมาทำเป็นข้าวนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเม็ดข้าวนะคะทุกคน มันก็คือลูกปัดนั่นเอง อันนี้เป็นดินเบานะคะ ซึ่งเราก็จะเอามาปั้นเป็นเนื้อนั่นเองนะคะ ต่อไปอันนี้น่าจะเป็นมันฝรั่งนะคะทุกคน น่าเล่นมากนะคะ ไปกันต่อเลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นเหมือนซอสนั่นเองนะคะ นั่นก็คือสไลม์สีใสนั่นเอง ต่อไปอันนี้น่าจะเป็นแครอทนะคะทุกคน มาเราก็จะมาเริ่มอย่างแรกเลยนะคะ อย่างแรกก็จะเป็น เราก็จะเอาสไลม์สีขาวนี่นะคะ เอาไปใส่ในกล่องข้าวนะคะทุกคน เรามาดูเนื้อข้างในกันเลย แกะยากมาก โอเคทุกคนก็เนื้อข้างในน้องก็จะติดมือนิดนึงนะคะ แต่ว่าสีขาวสวยมาก ก็คือน่าเล่นสุดๆ แล้วก็จิ้มฟินมากเลยค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปในกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาโรยตัวเม็ดข้าวนะคะข้างบน ก็โรยไปเลยค่ะ เหมือนข้าวจริงมากเลยทุกคน เหมือนไหมเหมือนไหม มาทุกคนก็โรยเสร็จแล้วนะคะ มาเราจะมาทำอะไรกันต่อ นี่ให้ดู texture น้องคือดีมาก ต่อไปเราก็จะมาใส่เจ้าตัวแครอทนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้มันก็จะคล้ายๆกับพลาสติกนะคะ แต่ก็นิ่มๆ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ มันติดกันมากเลย ต่อไปก็จะเป็นมันฝรั่งนะคะ texture ก็คล้ายๆแครอทเลยนะคะ เหมือนกันมาก ติดกันมากเลยทุกคน มาค่ะทุกคนต่อไปนะคะ เราก็จะมาปั้นเจ้าตัวเนื้อของเรานั่นเองนะคะทุกคน สมจริงมากทุกคน เร่งสปีดความเร็ว มาต่อกันเลยนะคะทุกคนต่อไปก็จะเป็นน้ำซอสของมันนะคะ ซึ่งมันก็คือสลามแบบใสนั่นเอง สีน้ำตาลนะคะทุกคน มาแล้วก็จะมาต่อกันเลย ก็คือพอได้จับก็คือมันเนื้อมันดีมากเลยฟินมาก แล้วก็ไม่ติดมือด้วยนะคะทุกคน ราดไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ แต่ขาดไปหนึ่งอย่างนั่นก็คือต้นหอมนั่นเองเรามาโรยต้นหอมข้างบนกันเลยดีกว่าค่ะ ใกล้สมบูรณ์แล้ว โรยให้ทั่วเลยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสวยงามนะคะทุกคนนี่ สวยมากเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนที่ร้าน Sugar Berry นั่นเองนะคะ ทุกคนมาอุดหนุนกันได้เลยนะคะ มาเรามาแกะช้อนกันเลยนะคะทุกคน มาลองตักกันเลยว่าน้องจะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะก็ตักขึ้นมา แล้วก็น้องก็คือยืดมากเลยนะคะทุกคน นี่ ก็คือดีมากเลยนะคะ เนื้อคือดีด้วย มาเดี๋ยวเราก็จะมาลองเล่นกันดูดีกว่า น้องไม่ค่อยติดมือนะคะ กลิ่นก็หอมมากเลยทุกคน บ๊ายบาย